เฉียด ขออนุญาต
อุ้ย อืมแน่แน่ อืมนี่ครับ อย่าให้วางพ้นตัวเรือก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะชนตอง โอ้โหยังอยู่วะวันเมื่อวานก็สั่งอุ้ยมันตามมาเห็นเลยอะไอ้ตึงด้วยไอ้ตึงด้วย
บอลกันเลย
บอสบอส บอสบอส บอสแน่อนาคต
ปากเลยครับ
มี
เฉียด ขออนุญาต
อุ้ย อุ้ย
ไหนวะ
บอกแล้วว่า
เอารู้หรอต้องมีตัวที่สอง
บอกแล้วว่าเข้าต่อไปแล้ว
ต้องมีชะโดหรืออะไร
ถูก
ต้องมี
คอมฟอร์ตร้อยอยู่ข้างกระติกอะ ยังอยู่ด้วย
ฟรีนี่อยู่อะ
ทอฟฟี่เฮ้
อยู่อะ
ตุกเดียวอยู่นี่บอสแน่นอน ตาหนุ่ยเขา confirm มาแล้ว <laughs> ว่าตุกเดียวอยู่ต้องเป็นบอส
ไป เราค่อยชี้กำลัง สายพันซะแล้ว
กอไผ่ด้วย ถ้าอ้อมก็ดีไปอะ ถ้าเกาะนี่เศร้าเลย อ้อมเว้ย โอ้ยเกาะไปแล้ววะ อยู่แต่มันเกาะ มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โธ่
โอ้ยไอ้ตูดมึก
สายรับแขก
อุ้ยทำไมมันกัดน่ากลัวนะวะ
อ้าวเท้าเท้าอ่ะ
น้ำเช้าครับ
น้ำเช้า ตูมแอดตูมแอด เดี๋ยวแจ้งประมงจับเดี๋ยวแอบวางไข่กันเดี๋ยวกัน อืมแน่แน่ อืมนี่ อืมนี่ตามมากัดอะ เฮ้ยอยู่เป็นฝูง นั่นโดนโดนไหมเนี่ย โดนเสียงดังด้วย โดน โดนเสียงดังด้วย ขอท้องสวิงด้วยหมิ่นมาก อุ้ยจะขาดแล้ว นั่นไงหลุดเลย อุ้ย ไม่มีมันอยู่เป็นฝูง แล้วเหมือนกับหนุ่มอ่ะหนุ่มจะคบกับเด็กวัยรุ่นเด็กแว้นมอไซค์แบนแบนแบนหนุ่มจะคบไหมล่ะ ปลาก็เหมือนกัน นี่มีตามมาเนี่ยไม่ตีซ้ำแล้วหมดได้นั่ง เราก็ต้องคบกับรุ่นใหญ่ๆเราเงี้ย นู่นนู่น นู่น นู่น นุ่ม นุ่ม ไม่ซ้ำนะ อุ้ยไม่โดนโอ้โห ยังตามอยู่ใช่ไหม ตามอยู่ ยังตามอยู่จะได้ไม่ต้องเคลื่อน ไม่เอาป๊อปแล้วลองเปลี่ยนเป็นสปูน
เผื่อกินไปไหนดีก็จะได้ตามมั่ง
นั่นนี่กินตอนนี้
กินไปไหนดีก็ จะได้ตามมั่ง
นั่น นี่กินตอนนี้สิ ลุดลุดเฮ้ยเกี่ยวบิน
ที่มันออกมาฝนตกแล้วแล้วจอดตีตะปูนว่ามันมาเลาะข้างมันมันไม่ได้วิ่งทางไง กินเก็บเลย ติดจากสภาพ
วางแนบไป อย่าให้วางพ้นตัวเรือก็แล้วกันแล้วมันจะชนตอไง โอ้โหย อย่าให้วางพ้นตัวเรือ ชนตอ โอ้โหยังอยู่วะ
อยู่ไหม
อยู่เฮ้ย เฮ้ยมันยังอยู่มันรออยู่เหรอเนี่ย
มันไม่
แต่ลอกไม่ลั่นนะ
คือเสียงมันน่าเป็นโลนะ
ลอกไม่ลั่นนะ หนักอยู่
เฮ้ย
อุ้ยให้ลอกลั่นลืม นี่ลั่นแน่โอ้โหลั่น <laughs> เอาหนึบๆพอแล้ว
เอามั้ง
เอาหูเอาหู เอาหู เกี่ยวไม่เร็วอ่ะ
ไม่รู้จะแยกไปไหน
ไปเลย นอกจากมันนอกปล่อยไปก่อน เพราะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามันเดินเลาะตีสปูนอยู่แล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่ฝูงอ่ะ ไอ้เชี่ยนี่โดดลงน้ำเอาคันเบ็ดกูไปด้วยนะ ฮึ เฮ้ยหลุดแล้วด้วยเศร้า หลุดแล้วด้วยเสียดายของอีก แห้วก็แปลกอะ ปลาขนาดนี้ยังแห้วก็ไม่รู้ช่วยอะไรไม่ได้อุ้ย ปลาขนาดนี้ยังแห้วก็ไม่รู้ช่วยอะไรไม่ได้อุ้ย
อุ้ยได้วะ
อุ้ยป๊อปกระเด้งเลยอะ แล้วทำไมมันไม่กอดจมูกกอดอะไรมันมั่งอะ
พี่หนุ่ยเดินเลาะตีสปูนมีสิทธิ์เหรอ
ได้ได้แน่นอน
น้ำสวย
เพราะตัวใหญ่มันอยู่ลึกเนี่ย
อืม
ตัวใหญ่ไม่มีชาร์จป๊อปเลย ดีไม่ดีจะงัดแต่บอสมาด้วย อยู่เป็นฝูงด้วยที่สำคัญนะ หืม หืม
ถ้าฝนตกนี่กินโคตรดี
เหมือนมันเริ่มระแวงไงกัดไม่โดนเนี่ย นั่นแหละพี่หมูเนี่ย หืมไม่โดนไม่โดนโหเหยื่อกระเด็นเห็นไหม เหยื่อกระเด็นเห็นไหม เหยื่อกระเด็นเห็นไหม ตามอยู่ก็ตีสิ อ้าว หากินไม่รู้จักฤดูกาล เรานี่ตีเบ็ดกันแทบตายกว่าจะได้ปลาแต่ละตัว ไม่ ตีเบ็ดกันแทบตายกว่าจะได้ปลาแต่ละตัว ไม่อยู่ โดนแล้วนะจะหลุด ไม่เข้าเงี้ยงอ่ะ จะไม่ปิดเคอร์ฟิวนะพี่หมูมาแล้วนะ มันก็พง สั่งเหยื่อแกประจำพี่ เมื่อวันเมื่อวานก็สั่งอุ้ยมันตามมาเห็น วัน เมื่อวานก็สั่ง อุ้ยมันตามมาเห็นเลยอะ ใช้ตึงด้วยใช้ตึงด้วย บอสบอสอิ้วบอสบอส บอสในอนาคต
ปากเลยอะ